Have yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas.
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จอยจะ vlog แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปช้อปปิ้งกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามา get ready with me กันก่อนเลยนะจ๊ะ วันนี้ลุคพี่จอยเนี่ยก็คือจะมาในลุคที่แบบว่าหวานๆนิดนึงนะคะ สีชมพูประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ ชุดนี้เป็นชุดจากที่ไหนอ่ะจาก Union Mall นะคะ เอ้ยไม่ใช่ Platinum นะคะ ก็จะเป็นผ้าทวีตน่ารักมาก แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกระโปรงนะคะ ข้างในอันนี้พี่จอยก็ใส่เป็นบราลูกไม้แบบนี้นะคะ one piece ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันปิดจุกมาแล้วนะคะ จากไอตาบรานะคะ ก็ไม่ต้องดราม่ากันนะคะ ก็หวังว่านะจะไม่โป๊นะคะ ก็คือจริงๆเรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วพี่จอยจะมีอีเวนต์นะคะ ช่วงประมาณ5โมงเย็นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกือบจะเที่ยงแล้วก็เลยนัดพี่อ้ำเนี่ยไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบปลายปีแล้วนะคะพี่จอยก็อยากจะมองหาของขวัญให้ตัวเองเป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆเป็น feel ประมาณว่าแบบเครื่องประดับอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันนะคะพี่จอยขออนุญาตฉีดน้ำหอมนิดนึงน้ำหอมอันนี้เนี่ยจริงๆใช้ไปตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วนะก็คือยังไม่หมดเป็นของ Jo Malone นะคะเป็นกลิ่น Midnight Musk นะคะก็จะฉีดลงไปเบาๆวันนี้กะว่าจะใส่อ c เซสซอรี่ที่เป็นต่างหูจาก Swarovski นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองใส่ดูเนาะแต่พี่จอยว่าสวยดีเพราะแบบมันมีความแบบเล็กๆน่ารักแล้วก็จะมีเป็นเพชร เขาเรียกว่าเพชรหรอเป็นพลอยเฮ้ยเป็นคริสตัลจาก Swarovski นะคะโอเคเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวพร้อมออกแล้วเดี๋ยวพี่จอยจะต้องทักหาพี่อ้ำก่อนซึ่งวันนี้นะคะพี่จอยก็ถือกระเป๋าผมเข้าปาก จาก Prada นะคะสีชมพูวันนี้ก็จะเน้นเป็นแบบความหวานอะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนออกบ้านนะคะเดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตนิดนึงนะคะเราจะต้องไม่ลืมทานฟีโรเน่นะคะจริงๆ ตัวนี้เนี่ยพี่จอยเคยรีวิวไปแล้วเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วก็จะเป็นตัวรีวิวแบบฉบับเต็มเลยถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูข้อมูลแบบเต็มๆนะคะย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้เลยนะจ๊ะก็จริงๆฟีโรเน่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นฟีโรเน่พลัสแล้วนะจ๊ะทุกคนอย่างที่เห็นกันเลยนะคะนี่ก็จากนิสามณีนั่นเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้พี่จอยจะ จัด 1 เม็ดก่อนออกจากบ้านนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าฟิโรเน่เขาช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ ก็จะบอกว่ามีคนทักมาถามพี่จอยเยอะมากเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยก็คือจะได้ในเรื่องของฮอร์โมนนั่นเองนะคะ ข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเขาเป็นฮอร์โมนที่สกัดมาจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพลิกดูตรงข้างหลังกล่องนะคะเพื่อนๆก็จะเห็น ingredient list ของเขานะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ ซึ่งในถั่วเหลืองเนี่ยเขาจะมีสารไฟโตเอสโตรเจนนะคะที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับสารเอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนในเพศหญิงนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็จริงๆเขาจะมีingredient อย่างอื่นอีกเยอะมากๆในเรื่องของการบำรุงผิวของเรานั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแล้วก็แบบว่าอกเอวสะโพกอะไรต่างๆนะจ๊ะ นี่ก็ดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ทานฟิโรเน่มาตลอดทั้งปีแล้วนะคะ ก็จะได้ความละมุนความ soft แบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จริงๆแล้วจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทานได้เฉพาะสาวประเภท2นะคะ ใครที่เป็นชายจริงหญิงแท้หรือว่าเกย์สาวทอมสาวนะคะ สามารถทานได้เช่นกันค่ะ หรือว่าใครที่อาจจะเป็นสิวเยอะนะคะ ตัวนี้เขาก็ช่วยในเรื่องของสิวเช่นกันนี่นะคะ ข้างหลังกล่องเขาก็จะมีอย.เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิโรเน่พลัสตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราทานในระยะเวลายาวนานเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีสารตกค้างหรือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะจ๊ะฟิโรเน่ละมุนแน่จ้าว่าแล้วก็จัดเลยนะคะ 1 เม็ดก่อนออกจากบ้านค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Pherone Plus ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่จอยจะใส่ลิงก์ข้อมูลไว้ให้ตรงช่องคำบรรยายละกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Facebook แล้วก็ Instagram ของทาง Pherone นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ก็ไปหามาทานกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ฮอร์โมนอย่างเดียว แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเขามีสารสกัดอย่างอื่นอีกหลายอย่างมากๆ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวของเรานั่นเองนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ M Quartier แล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับ Aum Bellezza นะคะ ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas
Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ ก็ตอนนี้กำลังจะรอทานข้าวนะคะพี่อ้ำเข้าไหมไม่เข้าก็ได้เนาะเอาแค่เสียงก็ได้เนาะ
เออไม่เป็นไรเอาแค่เสียงก็ได้
จริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้เดินผ่าน Chanel เดินผ่านพอดีว่าเดินผ่านช็อป Chanel แต่ว่า ด้วยความที่ Chanel เนี่ยเขาไม่ได้มีให้เราอะถ่ายได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายกันเนาะแต่ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆเมื่อกี้พาพี่อ้ำไปดูกระเป๋า ไซส์มินิที่มันจะเป็นมินิแล้วก็มี top handle นะคะที่แบบมาใหม่ซึ่งมันดังมากๆพี่อ้ำ
อยากได้มาปีหนึ่งละไปดูกี่รอบก็ไม่ได้
ใช่พี่อ้ำอยากได้มานานแล้วแล้วก็ล่าสุดก็คือไม่มีของเลย
ไม่เคยมีของเลยมากี่รอบก็ไม่ได้
ใช่คือมันหายากมากๆแล้วก็ season ล่าสุดเนี่ยก็คือไม่ได้ทำรุ่นนั้นออกมานะคะแล้วก็ไซส์มินิที่ทั้งที่มี handle แล้วก็ที่ไม่มี handle ก็คือไม่มีเลย
ใช่เดี๋ยวพี่จอดขึ้นรูปให้ดูด้วยนะ
ตอนนี้คือของหายากมากใช่เดี๋ยวพี่จอยขึ้นรูปให้ดู
จะได้รู้ว่ารุ่นไหนที่อยากได้อ่ะ
ใช่ช่วงนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าที่เห็นนะจะมีชมพูซากุระน่ารักมากแต่ก็ไม่มีของเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าสีขาวก็สวย
เอาจริงๆนะ เราว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คนใช้เงินเยอะมากแล้วก็คงมาซื้อกันไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ ปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
ในช็อปอ่ะดูไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะคือแบบร่อยหรอ
ช็อปโล่งมากแล้วก็แต่ว่าวันนี้ดีตรงที่ว่าแบบไม่ค่อยมีคนเลยเนาะพี่อ้ำ
ใช่อยากดูอะไรอยากจะซื้ออะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะใช้เงินอ่ะก็คือไม่มีของเลย
อยู่ที่ H&M นะคะ นี่ตอนนี้ H&M ก็เซลล์อยู่ชุดนี้น่ารักนะทุกคน เป็นไหมพรมกรุบๆแล้วก็พี่อ้ำดูอะไรอยู่ไม่รู้ฝั่งนู้น มีโทนสีขาวนะคะ เฮ้ยอันนี้สวยนะเจ้
ผ้าน่ารักอ่ะผ้านิ่มๆเขาเรียกอุกโอกปะ
ใช่เป็นผ้าแบบล่องๆดูแพง อันนี้ลด 25% Holiday Offer นะคะ ไหนดูสิ อ๋อ โอเคนะ
ไปขึ้นเขาไงไปไหว้
ใช่หนูมีละหนูสั่งชุดมาเรียบร้อย
เหรอ
Stand by เร็วเวอร์ไหม
ไปขึ้นเขาไงจาก499ลดอีก25%เงี้ยเหรอ
ใช่ นี่เขียวๆก็กำลังมานะช่วงนี้สีเขียวเยอะเวอร์
เขียวไหน
เขียวไหนแอนนา ต้องแดงแล้วแหละเนี่ยแดงไหน <laughs>
อุ้ยพี่จอนี่ก็น่ารัก
ใช่น่าเจ้นวมๆเนี่ยนวมๆกันหนาวเนี่ย
ไปขึ้นเขาว่าเหรอ
เออใช่
จอมันก็จะรู้ล่านะ
เจ้แต่ว่ามกราหนาวมากนะทางนู้นอะปีที่แล้วหนูเพิ่งไปมานะมกราหนาวนะ
ฉันจะ ฉันจะล่วงนะฉันจะล่วงแล้วนะ มันจะขึ้นยาก
<laughs> ล่วงเขาใช่ไหม
เออมันจะขึ้นยาก
นี่เจ้ glitter เนี่ย glitter เนี่ยกำลังมาไม่ใช่หรอ
เออกำลังมาเลยช่วงนี้
ใช่ สวยนะ ลุกขึ้นเขานะคะเดี๋ยวจะไปไหว้พ่อปู่อือลือกัน
ใช่
เหลือ700จาก 1,799 เด้อ
มัน จะไม่หนาวใช่ไหมใช้อ่ะได้จับผ้า
ก็ ใส่อะไรซ้อนไว้ข้างในอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาเนี้ยชอบนะมันดู
เนาะ
feel แบบซาฟารีเบาๆเจ๊ไหนเจ๊บอกว่าต้องใส่สีขาวไง
ขึ้นเขาอ่ะเนาะ ก็นี่มันมีสีขาวด้วยไง
มันคนละรุ่นกันเล่าสีขาวนั่นอะ
อันนี้มันหนาดีนะ
เออ เออว่ะ ยังไงต้องลองสวมทับดูว่ะพี่อ้ำ
มันหนามันจะร้อนไหมอะเวลาเราขึ้นน่ะเราต้องใช้พลังในการดึงจอย
นิดหน่อยแต่ว่า กระเทยอะร้อนร้อนหนาวหนาวคือจะบอกว่าชอบชุดนี้มากเนี่ย แต่ว่ามีอยู่ไซส์เดียวเหลืออยู่ตัวเดียวดูข้างหลังดิเซ็กซี่มาก เหลือแต่ไซส์ใหญ่นะคะไซส์พี่จอยน่าจะไม่มีแต่เดี๋ยวลองถามพนักงานดูก่อนอยู่ Zara แล้วนะคะตอนนี้ Zara ก็ลดทั้งร้านไม่ใช่ลด
อุ้ยอันนี้มีรถไหมอย่างเงี้ยอย่างนี้รถไหม
อันนี้ไม่ลดอ่ะอันนี้น่าจะมาใหม่แน่เลยน่ารักมากเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าตัวอื่นอ่ะสังเกตดูจากป้ายนะคะดูจากป้าย
ทำไมไม่ลดอ่ะเอาจริงไม่ลดจริง
ก็คือลดหมดเลย ใช่เนี่ยเยอะมากกระเป๋านะคะน่ารักมากสีเบจ ลดราคาด้วยนี่ 1,290 เหลือ790สวยอะความโซ่ความอะไร จับไม่ได้เมื่อกี้ดูผ่านจอ ตรงนี้ก็ลดนะคะ blazer เต็มไปหมดเลยพี่อ้ำหายไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นพี่อ้ำแบบๆอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ไปไวมาก มี blazer สีชมพูต่างๆนี่นะจ๊ะ เยอะมากพวกนี้คือลดหมดเลยนะวิรองเท้าก็มีทุกคน นี่รองเท้า บูทต่างๆนะคะ บูทสีน้ำตาลสวยนะเนี่ย ทำไมอ้ำเบลเลซ่าไม่เห็นคู่นี้หรอสวยมากสีน้ำตาลทุกคนรองเท้าอันนี้น่ารักมากสีนูดแล้วก็ส้นจะแบบเล็กๆแบบนี้นะคะ สวยอ่ะมีความเก๋ 1,590 นะแต่ว่าไม่รู้ว่าลดหรือยังเดี๋ยวต้องถามราคาเขาอีกทีนึง พี่จอยชอบอ่ะใส่รองเท้าดูขาวดีดูขายาวด้วย
Yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas.
ตอนนี้รอเข้า Dior อยู่นะคะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวข้างในเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายมาฝากกันนะจ๊ะเพื่อนๆตอนนี้กำลังลองต่างหูนะคะนี่อันนี้คือที่รุ่นที่พี่จอยดูไว้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นคลาสสิกของเขาแต่ว่าจริงๆจะบอกว่า ราคาเท่ากันแต่มุกอันนี้จริงๆมุกจะใหญ่กว่าแต่พอใส่ออกมาแล้วอ่ะมันดูเท่าๆกันเลย แล้วก็ราคา 16,000 เท่ากันนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆช่วยเลือกว่าอันไหนสวยกว่ากัน แต่พี่จอยคิดว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยน่าจะได้ใส่บ่อยพอๆกันนะคะ
นี่นะคะอีตัวต้นเรื่อง
เจอแล้วนะคะที่ตัวต้นเรื่อง สรุปก็คือได้คนละถุงอันนี้ของพี่อ้ำ 1ถุงแล้วก็
ใช่ ของพี่จอย
ของพี่จอยอีก 1ถุงทุกคนจะบอกว่าแพ็กเกจคริสต์มาสสวยมากดูสิเป็นแบบขาวทองผูกโบ
ที่ผีเสื้อบินออกมาด้วยนะ
ใช่ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาช็อปตอนนี้ก็คือรีบมาถ้าเกิดว่าอยากได้แบบแพ็กเกจแบบนี้นะคะเห็นปะเนี่ยพี่อ้ำถือแบบสวยมากขาวทองมีความสวยหรูดูแพงแต่ว่าตอนนี้ต้องวิ่งแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวมีอีเวนต์ต่อตอน 5 โมงเย็นนะคะ
ตอนนี้5 โมงแล้วค่ะ
ตอนนี้ 5แล้วค่ะวิ่งเลยค่ะชีวิ่ง
If the
ไหนได้เลยมาค่ะ
Welcome gift ค่ะ
สวยงามไหนโชว์ดิโชว์ดิสวย
อยากรู้ไหมว่ามีอะไรอ่ะ
ซูมมาใกล้ๆ เปิดปะ
ก็จะเป็นแบบว่า
แอบดูเบาๆ
ทาดา
อุ๊ยยั่วมากพี่อ้ำ
แล้วก็
ยังไงสามีรออยู่ที่บ้านแล้วนะ
ทาดา
อะไรอะตกใจมากตอนแรกเห็นเป็นขวดๆไม่เหมือนกันเหรอ
แล้วดูของพี่จอร์จสิ อ้าวจะไปรู้เหรอ
เหมือนกันนั่นแหละ แรงมากยังไง
ทาดา
อ๋อได้สีฟ้าอีกแล้วเหรอ แล้วก็ข้างในก็เป็นขวดๆเหมือนกัน
ใช่
น้ำหอมหรือเปล่าพี่อ้ำ
เขาบอก clean อ่ะ clean อ่ะน้ำยาซักชุดชั้นในปะ
อ๋อโอเคได้อ่ะเปิด Victoria's Secret ไปแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดถุงนี้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงนี้กันใน vlog นี้เลยจ้าจะเป็นอะไรนะจ๊ะ อุ้ยเซ็กซี่อุ้ย
พี่จอร์จอันนี้เจ๊ก็ใส่ได้อย่างนั้นนะ
ยั่วมากแม่
ไม่แล้วดูอันนี้ ดูอันนี้
แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้คือแรงมาก
พี่จอเนี่ยอันนี้ใส่ไม่ได้
สามีรอแล้วสามีอาบน้ำรอแล้วอยู่ที่บ้าน
ทางนี้ แล้วจะใส่ยังไงอันเนี้ย แล้วดูเราเทียบกัน
อันนี้มัน S ไง
ไม่แต่ว่ามันดูไม่โปเท่าอันนู้นเลยอ่ะ
แต่อันเนี้ยโป๊กว่าปะ
เฮ้ยทำไมเป็นตรงแบบนี้อ่ะ
ผ้าอันเนี้ยผ้ามันน้อยแต่อันเนี้ยผ้ามันเยอะกว่า
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยพี่จอร์ด
ไหวไหมพี่อ้ำสู้ไหม เอาไง
ไม่อันเนี้ยดูดิอย่างอันนี้
สู้ไม่สู้หมดแล้วยังหมดแล้วเหรอโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะคะในคลิปนี้เลยเนาะว่าในนี้มีอะไรนะคะก็เฮ้ยเราต้องแกะอันนี้เลยเหรอหรือว่าเราแกะแค่สติกเกอร์พอไหมพี่อ้ำ
ดูอันนี้ แกะสติ๊กเกอร์ก็พอมั่งโอ้ยพี่จอร์จข้างหลังมีไฟสวยด้วยไฟระโยระยาเลยอ่ะ
มันแกะยากมากเลยอะ
ไม่แกะแล้วเหรอ ฮะ
แล้วค่อยกลับ ไปทำคลิปแยกที่บ้านเนาะ <laughs> ก็คือตอนแรกอะกะว่าจะเห่อใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยแบบ มันก็เหนื่อยแล้วอะแล้วก็วันนี้คือแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้ใน Dior เนี่ยพี่จอยอาจจะได้ถ่ายแบบว่านิดเดียวเนาะคือแบบไม่เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราอยู่ในช็อปอะเป็นชั่วโมงได้ไหมพี่อ้ำเนาะนานมากแล้ว
เป็น
SA ก็คือแบบว่าเอา
ใช่ บริการดีมาก
ของมาให้เราเลือกแบบเยอะมากทั้งกระเป๋าตังค์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากพี่อ้ำอย่าหัวเราะสิ
<laughs>
ก็เลยแบบว่ายาวเลยเสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าจัดมาคนละหนึ่งแล้วก็คนละหนึ่งของพี่อ้ำก็อยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งถุงเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จอยมาทำคลิปแยกให้ดีกว่าเนาะว่าในเนี้ยมีอะไรบ้าง
ใช่ ไม่ก็โชว์ไปเลยเดี๋ยวคลิปมันสั้นงวดเนี้ย
คือไม่ใช่มันแกะยากตอนนี้แล้วมันเหนื่อยแล้วแล้วก็หิวข้าวด้วย
เนี่ยก็แกะตรงเนี้ยปุ๊บก็ดึงออกได้เลยเนี่ย
มันสติ๊กเกอร์มันแกะยากมากพี่อ้ำเดี๋ยวให้หนูบอกลาคุณผู้ชมก่อน
<laughs>
ก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวจบลงแค่นี้เนาะยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ Merry Christmas ด้วย
เอาแล้วไหนว่าจะเอาปีโรเน่มาให้พี่อ้ำ
ไม่ลืมเดี๋ยวก่อนมัน <laughs> ชีทวง
ก็ฉันอยากสวยเหมือนเธออ่ะแต่ก็อยากสวยเหมือนนัทนิสาบ้าง
นี่นะคะ มอบให้เลยค่ะฟีโรเน่ละมุนแน่นะจ๊ะ
เออนี่ กินยังไงอะพี่จอน
ก็กิน 1-2 แคปซูลก่อนนอนก็ได้ค่ะพี่อ้ำใช่นะจ๊ะ
หรอ คือกินก่อนนอนเหรอ
กินก่อนนอนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้า Aum Bellezza ฟิโรเน่จะต้องเข้าแล้วหนึ่ง
ทำไมมีพัดอะ ทำไมมีพัดอะ
ฮะ มีอะไรนะ
ทำไมมีคำว่าพัดอะ
plus ก็คือเป็นแบบใหม่
ดีขึ้นเหรอ
ใช่ก็คือเป็นแบบใหม่แบบสับแล้วก็ส่วนผสมปังขึ้น
ส่วนผสมเยอะมากเลยอะ
เยอะมากพี่อ้ำต้องเอาไปลอง
กินแล้วจะสวยเหมือนนิสามณีไหม
ใช่กินแล้วคือละมุนเลยสวยแกงหิ้วหวีเขาละมุนยกแกงเราอ่ะก็ต้องห้ามยอมแพ้เขา
เลิศ ใช่ไหม ฉันกินวันละ10 เม็ดได้ไหมมีกี่เม็ดกล่องหนึ่ง
ได้อันนี้จะเป็นกล่องเล็ก10 เมตรก็คือสำหรับคนที่แบบ
อ้าวกินทีเดียวหมดได้เลยเหรอ
ใช่อันนี้คือสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นไงก็ให้ลองแบบกล่องเล็กไปก่อนแต่ว่ากล่องที่พี่จอยที่บ้านอาจจะเป็นกล่อง30
จะรอช้าทำไมคะจะสวย่ช้าก็กินไปเลยค่ะแกะเลยค่ะ
ใช หุยแรงมากแกะเลยเหรอ
เออกินไปเลยเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขาอายุเยอะแล้วเราก็ต้องรีบสวยสิ
แรงมากนี่ ใช่ไหม
เออ
ขึ้นเลข3แล้วเราก็ต้องแบบไม่สวยไม่ได้หรอกนี่ค่ะมีน้ำให้เลยค่ะพี่อ้ำ
พี่จอแต่พี่จอมาให้อะไร10 เม็ดแล้วมันจะเห็นผลไหมอ่ะฉันขอแบบกล่องใหญ่ไม่มีเหรอ
2 เม็ดไปเลยไหมล่ะอัดไปเลยแต่พี่อ้ำห้ามอ้องเหมือนลุงสรพงษ์นะ
ไม่แล้วพี่จอนให้ ไม่พี่จอนแล้วพี่จอนให้กล่อง10 เม็ดแล้วมันจะกินพอเหรอมันจะทันสวยเหรอ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากินหมดแล้วเดี๋ยวขอมาให้อีกเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปสั่งซื้อเพิ่ม
อุ้ยแม่สีชมพูหวานๆเหมือนชุดพี่จอนเลยอ่ะ
ใช่สีชมพูหวานๆพี่อ้ำ
อุ้ยมีการชงด้วยเหรอ
เทน้ำไหมเทน้ำหน่อยไหม
ฉันกินแบบ3 เม็ดได้ไหมเขาให้กินได้วันละกี่เม็ด
3 เม็ดไม่ได้3 เม็ดเดี๋ยวอ้องยาพูดไม่รู้เรื่องถ้าแกะมา2เราก็กิน2ไปเลยเพื่อความปังความสับ วิเขากินยาเก่งเขากินยา2 เม็ดพร้อมกันเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ยานี่เป็นอาหารเสริม
เออมาพูดยาได้ไงคะผิดกฎหมายนะคะ
พูดผิดค่ะเป็นอาหารเสริมค่ะไหนลองพูดซิฟิโรเน่เป็นไงกินแล้วเป็นไง
เจ็บแล้วค่ะ ปีโรเน่ละมุนแน
โอ่เควันนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
It's the fifth alive. Have yourself.